ประวัติความเป็นมา ศรีเทพตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ เดิมเป็นท้องที่ของอำเภอวิเชียรบุรีทั้งหมด ถูกค้นพบเมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จไปตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์ และมีการขุดค้นพบบ่อน้ำมันวิเชียรบุรี สามารถขุดเจาะได้มากกว่า 10,000 บาร์เรลต่อวัน ศรีเทพเป็นเมืองโบราณที่มีชุมชนเมืองขนาดใหญ่เมืองหนึ่ง สันนิษฐานว่าเป็นต้นน้ำของอารยธรรมทวารวดี ซึ่งตามหลักฐานทางโบราณคดีที่ปรากฏอยู่ในเขตอุทยาน ทั้งโบราณวัตถุและโบราณสถาน คาดว่าน่าจะมีอายุร่วมสมัยพุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 18 อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้อยู่ห่างจากจังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณ 122 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอศรีเทพไปทางทิศตะวันออกประมาณ 9 กิโลเมตร การเดินทางสะดวก สามารถนำรถยนต์ส่วนตัว หรือรถบัสเข้าถึงตัวเมืองศรีเทพนี้ได้โดยง่าย แต่เดิมนั้นเมืองศรีเทพมีชื่อว่าเมืองอภัยสาลี ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเมืองนี้ใหม่ว่าเมืองศรีเทพ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ตั้งอยู่บนที่ราบห่างจากแม่น้ำป่าสัก ไปทางทิศตะวันออกราว 4 กิโลเมตร ในอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 60-80 เมตร ครอบคลุมโบราณสถานในเมืองเก่าศรีเทพ พื้นที่ราว 4.7 ตารางกิโลเมตร หรือราวๆ 2,900 ไร่ ประกอบด้วยชุมชนโบราณในลักษณะเมืองซ้อนเมืองขนาดใหญ่ และกลุ่มโบราณสถานสำคัญที่มีความโดดเด่น ทั้งด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ศาสนา และวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นศูนย์กลางทางการแลกเปลี่ยนสินค้า ที่สามารถติดต่อกับภูมิภาคอื่นๆ ได้สะดวก และความเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องกันถึง 3 ยุค ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ยุคทวารวดี จนถึงยุคขอมเรืองอำนาจ และในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2566 อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก โดยยูเนสโก โบราณสถานเขาคังนอก พีระมิดศิลาแลงของเมืองไทย โบราณสถานเขาคังนอกเป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ ในวัฒนธรรมสมัยทวารวดี ตั้งอยู่ไกลจากตัวเมืองออกไปประมาณ 2 กิโลเมตร ว่ากันว่ามีลักษณะเป็นมหาสถูป เพราะมีฐานขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส คล้ายพีระมิด และสร้างด้วยศิลาแลง ในตอนนี้ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ตกแต่งฐานด้วยอาคารจำลองขนาดแตกต่างกัน อยู่รอบๆ ข้างในทึบและตัน จะมีบันไดทางขึ้นทั้งหมดสี่ด้าน ที่แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์มากที่สุดในบรรดาศาสนสถานที่ร่วมสมัยเดียวกัน คาดว่าโบราณสถานเขาคลังนอกแห่งนี้ เมื่อก่อนนั้นมีการใช้พื้นที่ด้านบนในการประกอบพิธีทางศาสนา อายุน่าจะประมาณ 1,200 ถึง 1,300 ปีมาแล้ว จุดเด่นของโบราณสถานแห่งนี้อยู่ที่ฐานที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ และมีรูปแบบศิลปะอินเดียแบบผสมผสาน ในประเทศไทยนี้ยังไม่เคยพบโบราณสถานที่ร่วมสมัย และยังคงสภาพมีขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อน แสดงถึงคุณค่าทางศิลปกรรมได้อย่างชัดเจน โบราณเขาคลังใน โบราณสถานเขาคลังในเป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เขตเมืองด้านในของเมืองศรีเทพ เป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธ และมีมาตั้งแต่สมัยแรกสร้างเมืองในราวพุทธศตวรรษที่ 12 โดยผลการขุดแต่งพบว่าระยะแรกโบราณสถานแห่งนี้ คงสร้างขึ้นในพุทธศาสนาเถรวาท ตามการนับถือในวัฒนธรรมทวารวดีระยะแรก ต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ 14 จึงได้เปลี่ยนเป็นพุทธศาสนามหายาน เนื่องจากได้พบประติมากรรมของพระโพธิสัตว์หลายองค์ และพบร่องรอยการซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาเดียวกันนี้ พร้อมกับการทำลวดลายปูนปั้นประดับที่ฐานอาคาร ซึ่งยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ทางทิศตะวันตกและทิศใต้ เชื่อกันว่าเป็นที่เก็บอาวุธและทรัพย์สมบัติต่างๆ จึงเรียกว่าเขาคลัง การก่อสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 ผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ที่ฐานมีรูปปั้นบุคคลและสัตว์ประดับเป็นศิลปะแบบทวารวดี มีลักษณะศิลปะแบบเดียวกับที่พบเมืองคูบัว โบราณสถานบ้านโคกไม้เดน จังหวัดนครสวรรค์ และวัดนครโกษา จังหวัดลพบุรี จะเห็นว่าเขาคลังในตั้งอยู่เกือบกลางเมือง ลักษณะทางผังเมืองจะคล้ายกับเมืองทวารวดีอื่นๆ เช่น เมืองนครปฐมโบราณ เมืองคูบัวที่ราชบุรี และจากรายละเอียดปูนปั้นบุคคลหรือลวดลายแบบเดียวกับที่พบเมืองคูคล้าย เขาทมอรัตและถ้ำ เขาทมอรัตตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกนอกของเมืองโบราณศรีเทพ ห่างออกไปประมาณ 15 กิโลเมตร เป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ที่มีรูปลักษณ์เฉพาะ เป็นที่ตั้งของถ้ำทมอรัต ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานที่ดัดแปลงจากถ้ำหินปูนธรรมชาติ โดยพบประติมากรรมสลักนูนต่ำ ดังนี้ พระพุทธรูปประทับยืนบนฐานดอกบัวปางแสดงธรรม พระโพธิสัตว์ พระพุทธรูปปางสมาธิรวม 11 องค์ ลักษณะของภาพแกะสลักนั้นคล้ายกับศิลปะเขมรแบบกำแพงพระ คาดว่าสร้างตามคติความเชื่อในพุทธศาสนานิกายมหายาน เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 14